ปาท่องโก๋อันนา ฉายาปลาคอยนาน เป็นที่รู้จักกันดีเป็นที่ขึ้นชื่อของย่านนี้เลย ปาท่องโก๋อันนาอยู่จังหวัดตราด หากท่านใดมาย่านนี้ เดี๋ยวจะปักพิกัดไว้ให้นะคะ อยู่หน้าบริเวณจวนผู้ว่าเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงราวๆประมาณแปดโมงถึงเก้าโมง ปาท่องโก๋อันนาจะมีสูตรพิเศษที่โดดเด่นกว่าใคร ปลากรอบนอกนุ่มในกรอบนานถึงแปดชั่วโมง เราจะพามาดูกันว่าอร่อยสมความร่ำลือจริงไหม นี่เลย ดูจากหลักฐานที่มีลูกค้าไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลยนะคะ สำหรับที่ร้านก็จะมีปาท่องโก๋ มีซาลาเปาทอด มีน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ที่นี่จะไม่ใส่ครีมเทียม เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ ผู้ที่มีน้ำเหลืองเสีย ก็สามารถทานน้ำเต้าหู้ของที่นี่ได้ มีชากาแฟร้อนด้วยนะคะ อร่อยเข้มข้นมากๆเช่นกัน ทุกๆเช้าก็จะมีพระสงฆ์มาบิณฑบาตผ่านหน้าร้านด้วย เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถมารอใส่บาตรที่นี่กันได้ สำหรับผู้ที่มองหาอาชีพพารวยอยู่ สนใจแฟรนไชส์อันนาปาท่องโก๋ ก็ติดต่อได้ที่คุณ Aingnapat ศูนย์ เก้า เก้า หก เก้า หก สี่ สอง สาม ห้า หรือคุณแอป ศูนย์ หก สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า หก สี่ สี่ ลูกค้าแต่ละท่านก็คือรอแบบใจจดใจจ่อมาก สำหรับผู้ที่มองเห็นช่องทางสร้างอาชีพกับอันนาปาท่องโก๋ เราก็มีเซ็ตพร้อมขาย ทั้งในส่วนของอุปกรณ์ ทั้งในส่วนของวัตถุดิบ มาเรียนทั้งหมด สอง วัน สร้างอาชีพได้จริง ไม่ขายฝัน หากสนใจแฟรนไชส์เราสามารถจัดส่งให้ท่านได้ชิมก่อนทั่วประเทศ กินแบบอร่อยเหมือนมายืนกินที่หน้าร้านเลย ขอสงวนสิทธิ์ส่งให้เฉพาะผู้ที่สนใจทำแฟรนไชส์เท่านั้นนะคะ